ทุกคนวันนี้พวกเรามาคาเฟ่นะทุกคน เรามาคาเฟ่อยู่ใกล้ทะเล ตอนเนี้ยทะเลอยู่นู่นนะทุกคน ทะเลนี่แม่เราเอง อันนี้น้องเราเอง ดูดิทะเลใหญ่เกินอ่ะ ลึกด้วยนะทุกคน ลึกมากเลยอ่ะ ลึกเท่ากับจุดที่ไททานิกจมอ่ะ ดูดิทุกคน มาลึกบางทีผมคิดว่าตื้นนิดหน่อยนะ เนี่ยเรา นำนวล นมนำนวลเหรอ
เดินเล่นหน่อยนะทางตรงนี้มันฟินดี
เดี๋ยวพวก ตอนนี้พวกตรง หินขลุขลานะเดี๋ยวพวกเราจะมาตรงนี้กัน
สนุกเลย
นี่พวกเราเดินเล่นชิลมากเลยทุกคนเรากินข้าวแล้วนะ กินข้าวกับส้มตำปูปลาร้าไก่ ด้วยนะ อร่อยมากเลยแซ่บอ่ะขอหนึ่งร้อยคะแนนนะร้านนี้เนี่ย มาคาเฟ่จังหวัดอะไรเนาะ เรามาจังบ้านเราก็อยู่จังหวัดสมุทรปราการ
ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองด่าน
และ เราอยู่ตรงที่คลองด่านนะทุกคน อันนี้อยู่สมุทรปราการบ้านเราก็อยู่สมุทรปราการนะ
อันนี้ชื่อร้าน ด่านริมเล
เราอยู่ตรงร้านชื่อด่านลุงเลนะทุกคน
ด่านริมเล
อ๋อด่านริมเล
เออ
เราอยู่ด่านริมเล เดี๋ยวเราเราจะไปหาอาไปหาคุณย่าเราดูย่าเราหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปหาย่าเรา นะ อันนี้พ่อของพวกเราเองนะทุกคนอันนี้พี่เรา
อ่ะไปแนะนำย่า พาไปแนะนำย่า
เดี๋ยวเราไปหานะย่าย่าเราอยู่ตรงนี้นะ
พิมพิมอยู่กับอีตัวผู้ใช้อยู่ใช่ไหม
คนนี้คือย่าเราเอง ย่าย่าครับ
พิม คะ
อันนี้คนคนนี้เขาคือย่าเราเองทุกคนย่าเรา
อ่า
ย่าเราเองนะทุกคน อันนี้ผู้ชายที่ใส่ชุดตัวใหญ่ตัวใหญ่นั้นอะไม่ใช่พ่อเรานะคืออานะ ใครรู้จักอา เนี่ยโหจะบอกความหมายของมันนะอาความหมายของมันแปลว่าน้องของพ่อทุกคน อา อเล็ก อเล็กสรุปอเล็กจะค้างบ้านอยู่อีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดคืนนี้ไปสวดมนต์เดี๋ยวเราจะพาไปสวดมนต์นะบอกงี้
อ๋อ สวดมนต์ข้ามปีเหรอ
ก็ไล่เดี๋ยวเขาไปนอนในห้อง ก็ไปไล่ไล่เดี๋ยวเข้าไปนอนในห้อง
แม่แม่ค่ะแม่แม่จะพาเราไปสวดมนต์ ในข้ามปีที่วัดกลางคืนเหรอ
ใช่ บางเฉลิมนอกเดี๋ยวเจอกันนะทุกคนหมุย
เดี๋ยวแต่ว่าน้องแต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าเพิ่ม เนี่ยเขาก็บอกพวกเรานะว่ากลางคืนเขาก็ไปสวดมนต์ข้ามปีเดี๋ยวเรานี่ดิ
มูตี้โดดมานั่งนี่
ทราย
เขาไม่ชอบไปที่เขาไม่อยากเปิดไฟ
ไม่ใช่ไม่ไม่มูตี้อยู่แค่ตรงนี้นั่งที่ตรงนี้
นี่ทุกคนทราย
พี่ไม้
เขาบอกว่าเขาไม่อยากเปิดไฟ
พี่ไม้ไปนั่งที่นู้น
นี่
มูตี้นั่งที่นี้
นี่ทุกคนดูเห็นไหมที่ทะเล ดูสวยมากเลยอะ ตรงนี้ตอนนี้พวกเราอยู่ดูอยู่ตรง อยู่สถานที่มันอยู่ริมของ อยู่เราอยู่ตรงเราอยู่ริมของจังหวัดสมุทรปราการนะ
พี่ไม้ มูตี้มองกล้องมูตี้มองกล้อง
พี่เราเป่าคุย นะเดี๋ยวกลางคืนเราจะไปสวดมนต์ข้ามปีด้วย
อ่ะมิกแม็กไม่ไปอ่ะ
คือพี่เราเคยบอกว่าเดี๋ยวฤดูร้อนนะพี่เราจะไปบวชเนนนะ
สามคน อ่ะสามคนยืนดิ อ่ะมูตี้ยืนตรงนี้ยืนตรงหญ้านี่
เชือก
ยืนตรงหญ้านี่ยืนตรงหญ้านี่ถ่ายรูปแป๊บเดียว
เดี๋ยว
ตรงนั้น
ทุกคน
อยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวฤดูร้อนนะพี่เราจะไปบวชเนนนะเราบอกให้แล้วทุกคนผมบอก เรื่องตื่นเต้นเลยนะ โหเหยียบทรายอ่ะเหมือนกับเราเหยียบตรง เหมือนเราไปทะเลอ่ะ
ยืนยืนยืน
เก็บหมดไหมน่ะ
หมด
พี่มิกแม็ก แม็กพี่นก พี่นก พี่นก พี่มิก มา
ตอนนี้พวกเราเหยียบทรายทุกคน
ไม้ ไม้มองมูตี้
พี่พัดนั่งลงโอเค
ขอเล่นทรายหน่อยทุกขอเล่นทรายก่อน พวกเราเล่นทรายนะทุกคน อุ้ยทุกเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วเดี๋ยวกลางคืนเราไปสวดมนต์ข้ามปีเดี๋ยวเราอัดคลิปเหมือนกันนะทุกคน บ๊ายบาย